เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญแจกงานฝังลูกนิมิตวัดตะโกปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องเรา ช่อง วัน วาย วัน Channel อย่าลืมกด ติดตาม กด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผม สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกแล้วกับรายการส่องพระตามประสาวันวายวันนะครับผมซึ่งรายการของผมก็จะทำการรีวิว พระเครื่องที่กับกับผมมีครับให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทุกท่านได้ รับชมกันนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวพระเครื่องแห่งยุคนะครับแห่งยุคนะครับ หลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับนี่นะครับผม เป็นพระเนื้อผงนะครับผมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นพระที่ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับผมผมมีอยู่สององค์นะครับ รุ่นนี้จำนวนการสร้างทั้งหมดนะครับผม หนึ่งแสนเหรียญ เป็นรุ่นแจก ในงานฝังลูกนิมิตปี สี่สาม ของวัดตะโก ดูด้านหน้านะครับนี่นะครับ ด้านหน้านะครับเห็นไหมฮะนี่ นี่นะครับเป็นรูปหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อรวยนะครับ <coughs> นี่ สวยๆเลยนะครับ นี่นะผม รูปหลวงพ่อข้างๆนะครับผมผมมีอยู่สองเหรียญนะครับผม ราคาเช่าหาไม่ทราบเพราะว่าไม่ได้ปล่อยเช่านะครับเก็บนะครับผม ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลัง นี่ ก็จะเหมือนกันนะครับผมเป็นเนี่ยฮะ วัดตะโก อยุธยาฝังลูกนิมิตนะครับผม สามอะไรเนี่ย เก้า กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับนี่ฮะ เป็นเนื้อผงนะครับ รูปพระวิหารพระอุโบสถไม่แน่ใจนะครับ ปีสี่สามนะครับ นี่นะฮะ ก็สวยๆนะครับเนี่ยเป็นภายเนื้อผงนะครับผม ผมไปเข้ากรอบไว้นะครับเพราะว่ากลัวแตกนะครับนี่นะครับ นี่นะครับผม ท่านหลวงพ่อปลุกเสกแน่นอนนะครับวัดตะโกครับปีสี่สามนะฮะ นี่นะครับ คมชัดนะครับผม อ่าครับผม ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไปกับ ช่อง วัน วาย วัน Channel เราด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ กราบลาทุกท่านเพียงเท่านี้สวัสดีครับ